ขอโอกาสคำถามจากคุณชมเทาค่ะ สาธุแจ่มแจ้งมากเจ้าค่ะ ดังนั้นคำว่าสลายตัวตน คือสลายผู้ที่เข้าไปยึดสภาวะต่างๆ โดยเฉพาะตรงฐีติภูตังนี้ใช่ไหมเจ้าคะ มันมีอยู่แต่ไม่ยึดมันใช่ไหมเจ้าคะครูบา
ใช่ ที่เรียกว่าหลวงปู่มั่นที่เรียกว่าฐีติภูตัง เรียกว่าฐีติจิต หรือพุทธเจ้าเรียกว่าอัพยากิจ อย่างนี้ เหมือนว่ามีวัตถุสิ่งหนึ่งอ่ะเปรียบก็คือ อันนี้เปรียบเหมือนกายกับจิต ตอนนี้เราถือไว้ กายก็ยังเป็นกายจิตยังเป็นจิตใช่ไหม ก็ยังเป็นลักษณะเหมือนแบบนี้คุณสมบัติเหมือนเดิม แต่พอเราปล่อยหรือเราวางลง มันเปลี่ยนลักษณะไหม เป็นอย่างอื่นไหม ก็ยังเป็นเหมือนเดิม ที่มันเคยเป็น แต่ไม่มีใครยึดแค่นั้นเอง แค่นั้นเองเลยแค่อุปทานหรือการเข้าไปยึดเอาถือเอาเนี่ยมันไม่มี แต่เมื่อไม่มีใครยึดเอาถือเอาแล้วคิดว่าสิ่งนี้จะแปรเปลี่ยนไหม ก็ยังคงคุณสมบัติเหมือนเดิม โดยหลักของธรรมชาติยังคงอยู่เหมือนเดิม แล้วมันเป็นเมืองขึ้นของใครไหมเนี่ย ต่อให้เรายึดไว้เนี่ย ไอ้สิ่งตรงนี้ เป็นเมืองขึ้นของเราไหม มันก็ยังทำงานเหมือนเดิมคุณสมบัติเหมือนเดิมแต่ถ้าเราไม่ยึดล่ะ มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมในตัวมัน ก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิม เอาใช่ไหมล่ะ สมมติว่าเราหยิบจับอันนี้มันจึงเป็นกระโถน แต่พอเราปล่อยแล้ว มันจะแปรเปลี่ยนไม่เป็นกระโถนได้ไหม ได้ไหม ก็ไม่ได้มันก็ยังเป็นอยู่เหมือนเดิมของมันน่ะ ตามหลักความจริงเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงความจริงตรงนี้ได้ไหมเราเปลี่ยนไม่ได้สิ่งที่เราเปลี่ยนได้คือ ปล่อยวางอุปทานตรงนี้แต่ความจริงยังอยู่เหมือนเดิม เนี่ยถึงบอกว่าความจริงไม่มีใครทำลายได้ ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ธรรมะก็เลยไม่มีเสื่อมไงไม่ได้เสื่อมไปไหนอ่ะมันอยู่คงเดิมอ่ะ ใช่ไหมล่ะ จริงก็ยังจริงอยู่วันค่ำ เป็นอย่างนี้
ขอโอกาสคำถามจากคุณสุนันตาอารีค่ะ การเห็นตัวเองทำอะไรเสมอ บางครั้งเห็นความคิดเกิดขึ้นแล้วดับ แค่นี้ใช่ไหมคะ
แค่นั้น